ประธานแล้วก็คณะกรรมการผู้เกี่ยวข้องนะคะสำหรับในเรื่องของสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ข้อมูลวันที่ 24 มิถุนายนนะคะตอนบราซิลเนี่ยอยู่ที่ 114,139 นะคะสถานการณ์ของสหรัฐกับของอินเดียเนี่ยแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ประเทศอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของอินโดนีเซียนะคะที่กำลังเพิ่มมาในส่วนของเอเชียนะคะ มาดูในส่วนของทวีปเอเชียนะคะก็จะมีในส่วนของที่ยังมี active ก็คือในส่วนของอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ในส่วนของมาเลเซียนะคะมาเลเซียก็ยังมีจำนวนผู้ป่วยรายไทยเมื่อวานนี้อยู่ที่ 4,108 รายนะคะแล้วก็ในส่วนของพม่าก็เริ่มมีรายงานเข้ามานะคะตอนนี้กับในส่วนของกัมพูชานะคะอันนี้ก็จะมีในส่วนของเพื่อนบ้านเราก็ยังอยู่ที่ 1,564 รายนะคะ ใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย 445 รายนะคะ ซึ่งวันนี้กทมปริมณฑลจังหวัดอื่นนะคะช่วงแรกเราจะเห็นว่าในส่วนของกทมปริมณฑลนี่ค่อนข้างจะตัวเลขจะสูงนะคะแต่มาช่วงปลายเดือนเนี่ยตอนนี้ส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ ของยะลานะคะเมื่อวานรายงานอยู่ที่119 รายนะคะอันนี้อยู่ลำดับที่ 8 ของประเทศนะคะซึ่งก็เป็นพีคที่ค่อนข้างจะสูงนะคะสะสมอยู่ที่ 3,349 รายนะคะ อันนี้ให้มาดูในภาพรวมของรายจังหวัดนะคะจะเห็นนะคะว่าจังหวัดที่มีในส่วนกทมนะคะสมุทรปราการ นนทบุรีอันนี้จะเป็นส่วนของปริมณฑลชลบุรีนะคะก็จะขึ้นนะคะจาก
พบที่ตำบลนาเมืองเพชรนะครับเป็นคลัสเตอร์นาเมืองเพชรพาราวูด ที่อำเภอห้วยยอด4รายพบที่ตำบลนาวง1รายเป็นคลัสเตอร์นาเมืองเพชรพาราวูดที่ตำบลวังคีรี1รายเป็นคลัสเตอร์ผู้ป่วยตำบลนาวง และที่ตำบลหนองช้างแล่น2รายเป็นคลัสเตอร์ที่เชื่อมโยงระหว่างอำเภอปะเหลียนกับอำเภอห้วยยอดนะครับโดยมีรายละเอียดผู้ป่วยแต่ละรายดังต่อไปนี้นะครับโรคได้แสดงรายละเอียดดังที่ผมได้นำแสดงในแผนภูมิให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับสำหรับข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อและได้มีการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประเด็นสำคัญซึ่งอยากให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับพี่น้องประชาชนหลายคนได้ติดตามสถานการณ์ทุกวันบางคนอาจจะมีความเครียดแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตกลงทิศทางของจังหวัดตรังเนี่ยดีขึ้นจริงหรือไม่อัตราป่วยและอัตราตายของจังหวัดตรังพี่น้องประชาชนจะได้เห็นนะครับว่าของจังหวัดตรัง มีผู้ป่วยทั้งหมดนะครับนับถึงวันที่ 24 มิถุนายนคือ 1,607 รายนะครับมีผู้ที่เสียชีวิตไปเพียง 1 รายถ้าเราเทียบใน 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างทั้งหมดนะครับเราก็จะเป็นรองแต่เพียงสตูลนะครับซึ่งสตูลมีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น 91 รายแล้วก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับแต่จังหวัดที่เหลืออีก 6 จังหวัดมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับที่สงขลามีผู้ป่วย 3,502 รายเสียชีวิตไป 15 รายคิดเป็นอัตราเสียชีวิต 0.4% นะครับที่จังหวัดพัทลุงมีผู้ป่วยรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดตรังการที่เด็กนักเรียนจะต้องเดินทางมาจังหวัดภายในโรงเรียนจะต้องนั่งรถตู้ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับจึงได้มีมติให้เลื่อนการจัดการเรียนการสอนออกไปอีก14วันนะครับเป็นวันที่12กรกฎาคมและจะพิจารณาสถานการณ์อีกครั้งในการประชุมกรรมการโรคติดต่อในวันที่10กรกฎาคมว่าจะอนุญาตให้เปิดการเรียนการสอนในห้องเรียนหรือไม่นะครับอันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2นะครับเนื่องจากจังหวัดตรังได้มีอัตราการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ลดลงแล้วในขณะที่จังหวัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้คือสงขลานราธิวาสยะลาและปัตตานีมีการแพร่ระบาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงงานอุตสาหกรรมและการใช้แรงงานจึงได้มีมติกรรมการโรคติดต่อเมื่อวานนี้นะครับให้งดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวทุกชนิดเข้าจังหวัดตรังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นเวลา 14 วันเดิมเคยอนุญาตแรงงานที่เป็นก่อสร้างแรงงานที่เป็นการขนส่งและแรงงานที่รับใช้ในบ้านให้เข้าจังหวัดตรังได้โดยผลสวอปเป็นลบไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางและต้องกักตัว 14 วัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจะมีการงดการเคลื่อนย้ายแรงงานทั้ง 3 ชนิดและชนิดอื่นๆซึ่งห้ามไว้แล้วนะครับเข้าจังหวัดตรังเพื่อให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของจังหวัดตรังดีขึ้นโดยลำดับนะครับนอกจากนี้เมื่อวานนี้สบคกลางได้มีมติให้ 4 จังหวัดชายแดนที่ผมเรียนไปแล้วนะครับคือยะลานราธิวาสปัตตานีสงขลารวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลคือสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับให้มีการปิดแคมป์คนงานเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับสัญญาณจากกรุงเทพมหานครนะครับและได้มีการสั่งการให้ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจปกครองพี่น้องอสมนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนขอให้ช่วยกันเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางจากจังหวัด 8 จังหวัดเหล่านี้นะครับถ้าพบขอให้ท่านได้แจ้งรายงานเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับที่อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งหรือว่าที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับให้มีหนังสือกักตัวแล้วก็จะได้มีการตรวจหาเชื้อเมื่อเวลาเหมาะสมต่อไปนะครับถัดมาคือมาตรการ Bubble and Seal ของจังหวัดตรังนะครับโรงงานอุตสาหกรรม 43 แห่งที่มีผู้ประกอบการอยู่ในโรงงานเกินกว่า 100 คนได้ร่วมมาตรการ Bubble and Seal เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 นะครับรายงานเบื้องต้นในการตรวจ แอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิด -19 พบว่าผลเป็นลบเกือบทั้งหมดนะครับอันนี้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่โรงงานอุตสาหกรรมเกือบทุกแห่งในจังหวัดตรังที่เป็นรายขนาดกลางและขนาดใหญ่ได้ตั้งใจที่จะ ทำให้มาตรการการลดการแพร่ระบาดของเชื้อในโรงงานเนี่ยลดลงและควบคุมได้นะครับนี่จึงเป็นผลงานซึ่งเกิดจากความร่วมมือทั้งภาคเอกชนทั้งพี่น้องประชาชนและก็จังหวัดนะครับถัดมาคือเรื่องของ พาณิชย์ธงฟ้าราคาถูกนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เล็งเห็นถึงความลำบากของพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมานะครับจึงได้ให้ท่านพาณิชย์จังหวัดได้จัดโครงการธงฟ้าราคาถูกได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำตาลทรายข้าวสารและสินค้าอื่นๆนะครับไปจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนทั้ง 10 อำเภอโดยจะเริ่มที่อำเภอกันตังในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับซึ่งเป็นวันพุธสำหรับรายละเอียดสถานที่อยู่ระหว่างข้อตกลงของ ท่านนายอำเภอกันตังนะครับและท่านพาณิชย์จังหวัดในสถานที่ที่จะกระจายให้สู่พี่น้องประชาชนได้มากขึ้นนะครับ
ที่นั่นจำนวน 664 ราย รองลงมาเป็นเขตอำเภอเมืองจำนวน 338 ราย ต่อมาคือสิเกา 198 ราย ย่านตะขาว 127 ราย อำเภอใน 67 ราย วังวิเศษ 55 ราย ปะเหลียน 27 ราย และหาดสำราญ 1 รายค่ะ วันนี้เนี่ยเรามี ผู้ป่วยที่ ติดเชื้อใหม่กระจายอยู่ที่กันตัง ห้วยยอด อำเภอเมือง ย่านตะขาว แล้วก็สิเกานะคะ ส่วนที่นายง ที่รัศดา วังวิเศษ ปะเหลียน แล้วก็หาดสำราญเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ตรง